ก็วันเนี้ยกูเห็น
อะไรวะ พวกมันพูดอะไรกัน
ที่มาจับพวกกูตอนนั้นน่ะ
นี่ไงไอ้ถั่ว
เรื่อง
กูเห็น
บอกไอ้ถั่วไอ้ถั่วไม่เคลียร์ดินี่
ตอนนั้นนี่มึงรู้ป่ะตัวมันมาจับกูมันมาจับกู
ยินดีต้อนรับสู่
เฮ้ย
อาโอ
มันบอก
วี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกพวกมึงมีโดนจับกันด้วยเหรอ ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมก๊อตนะครับหรือว่า GOTTOMON นะครับผม
เออบอกยอมแล้วมันผู้ใหญ่
และในเกมนี้นะครับผมผมจะทำการเกรียนฝั่งตรงข้ามแล้วก็เกรียนฝั่งตัวเองด้วยนะครับ โดยการที่มาเล่น support ครับผม โดยที่เอ่อ จะมาหยิบ Airi โรมมิ่งนะครับผม ซึ่งเซเนียมมันก็บอกผมแล้วนะครับว่า
ผม off นะผม off นะไม่ได้ roam นะ
อ่าเห็นปะมันบอกแล้วว่ามัน off lane เออ นั่นแหละ ผมก็เลยจะจัดการทำ Airi โรมมิ่งนี่ไง
Fear that which kills in the dark.
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการฮีโร่โรมมิ่งนะครับผม ไม่มีจำกัดนะครับว่าจะเล่นตัวอะไรโรมมิ่งนะครับผม
เหลืออีกสิบวินาที
ก็บอกอยู่ว่าจะ off มึงก็ off ไปดิ กูก็โรมมิ่งไง กูจะเล่น support เออ นี่นะครับ เป็น ฮีโร่ที่ฝั่งพวกเราเลือกมานะครับผม แล้วก็ฝั่งตรงข้ามเลือกมา กูจะเล่นได้ไหมเนี่ย ฝั่งตรงข้ามมีแก๊กด้วยกับลิง โอ้ มีเอเลนดอร์อีก เอเลนดอร์ เอเลนดอร์ อยู่เล่น carry
เออมันก็ไปขุดคุยยังไงอ่ะ กูรู้อ่ะ ก็วันเนี้ยกูเห็น
อะไรวะ พวกมันพูดอะไรกัน
อ๋อ
ที่มาจับพวกกูตอนนั้นน่ะ
นี่ไงไอ้ถั่ว
เรื่อง
กูเห็น
บอกไอ้ถั่วไอ้ถั่วไม่เคลียร์ดินี่
ตอนนั้นนี่มึงรู้ป่ะตัวมันมาจับกูมันมาจับกู
ยินดีต้อนรับสู่
เฮ้ย
อา โอ วี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกพวกมึงมีโดนจับกันด้วยเหรอ เฮ้ย ทีมแห่งอาชญากรรมหรือเปล่าเนี่ย
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ไอริจะ roam ใช่ไหมไอริ
เฮ้ยแม่ เออใช่ใช่กูใช่ผมโลมครับผม เดี๋ยวพิมพ์ตอบเขาหน่อยนะ
Tread softly.
มันแก๊กหน่อยพี่
บัฟฟ้าเรายังไม่เกิด
เฮ้ยแก๊กแก๊กมาแก๊กมา
เอาแก๊กมาเหรอเพื่อนไปกันเพื่อนสิเพื่อน โอ้ มามามากันมากันมากัน
ถอยเลยพี่ เฮ้ยมันยิงอะไรพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ยกสองโอ้โห
ไปไปดีมาดิ
เฮ้ยมันฟิกมันฟิกเอาเดินดึงโอ้โห โอ้โหโอ้โห
เอาเลยพี่
ฉี่เจ็บฉี่เจ็บ
มันไม่เจ็บแล้วมันจะตายแล้วนั่นน่ะ โอ้โห เสียดายฉี่มากๆเลยนะ เดี๋ยวมาเช็คดูกัน
เออผู้ใหญ่เจ็บสวยมากเป็นผู้ใหญ่ซาผู้ใหญ่ซาเออเนี่ย
กลางกลาง
อ่า น่าจะกลับ
แกงอยู่กลางพี่
ผู้ใหญ่ซาเป็น
บ้านไปแล้ว
แกงอยู่กลาง
ก็ถือเวลาตัดเวท
มาตั้งนานเสีย เนี่ยจบผู้ใหญ่ซาเนี่ยมึงต้องเลือกกันใหม่
รับแดงนะพี่
ไม่น่าได้ไม่น่าได้เลย
นั่นรีนะ นั่นรีนะ
Like a leaf on the wind.
นั่นรีตอนนี้มันเสรีเสรีหมดเลยทุกอย่างอ่ะนั่นรีอ่ะ
ลิงอยู่แดงลิงอยู่แดง
อะไรกันวะ
คิดแต่เรื่องมันไม่น่าแทงกันเลย
เคเคเคกลางนะพี่
มี มีแทงกันด้วยเหรอ
ไอ้โจ้ยมันช่วยเยอะ
โอ้โห
ใช่ไอ้เป็นทุกอย่างไม่ใช่ ไม่ใช่มันถึงถึงถึงคนนั่นด้วยมันถึงเหลือถึงคน
ต่อยต่อย ต่อย
เลือดของฉันเหลือน้อย
กูนี่ตกใจกับพวกมึงเลยนะ
มีมีเรา
อยู่บนอยู่
มีแทงกันด้วย
ไม่มาอะไรวะ
บนเยอะ
โอ้โห
โจ้ยมันเข้าถึงคนวัยรุ่นวัยรุ่นมันก็ เอาอยู่ด้วยโจ้ย
My path is clear.
ดูเหมือนจะมา
กลับกลางแล้วพี่
เสียงนะมาจากเอ่อคนเล่นเซเนียลนะ
โหเฮียไหนวะโดนดัก โทษโทษเพื่อน เย้
อันนี้ผมเดานะ
เออ
ตาตาเจ็บตาตาเจ็บ
ไม่ใช่เล็กอย่างมันอ่ะถึงหมดด้วย
ตายเลยตายเลย
ลิงระวังลิงนะลิงน่าจะอยู่ตรงเราแถวมังกรอ่ะเอลซ้ายเอลซ้าย
มัน มันเอามังกรอยู่พี่
อ๋อ ได้ได้ได้เพื่อน เดี๋ยวระวังลิงให้
นี่บางทีโทรมาโทร
นี่ตอดลิงไปหนึ่งดอก
ช่วยนี่ช่วยนั่นหน่อยเราไป กูก็ไป
ระวังฉี่ระวัง
อูฉี
ก็ลืมโทรมานะ
เฮ้ยผมเวลสี่พอดีเล่นได้นะนี่
โทรมา
เล่นได้เล่นได้เล่นได้ อันตีก่อน
ผมยังไม่ตีนะผมยังไม่ตี
ลิงตาย ลิงตาย
เก็บหมดแล้วพี่หมดแล้วเข้าได้เข้าได้
ฉีตายฉีตาย ฉีตาย
ผมลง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 
เฮ้ย ลงลงลง โอ้โห ลงสวยมาก โอ้โห ดูดูดูซาต้า เดี๋ยว ซาต้าบิน กูแตก
โอ้โหซาต้าบินทันเฉยเลย
กูรอด
งัดซาต้าหน่อย
มากูเปิด
กูรอด
ตายนะ สวย
กูงงเลยอ่ะ
สวยเพื่อน
ทีแรกวันนี้กูได้ยินคุยกับ
โทษโทษโทษโอ้ซาต้าบินพอดีเลย
โอ้โห
แล้วก็จิมัดแล้วก็โจ้ย
สุดยอดจัดทีมเรา
กูไม่ได้ฟังหรอกต่างไงมันก็นั่งคุยกันคนนั้นนั่งคุยกัน
เดี๋ยวเกมนี้ผมรู้สึกว่าผมต้องเอาเสียง เอาเสียงของเกมอะขึ้น แล้วก็เอาเสียงของผมเนี่ย เวลา พูดเนี่ยเอาขึ้นด้วย
รอบแรก
มังกร
ก็เมื่อก่อนมันทำอยู่ตลอดไปไหนมาไหนไปด้วยกันตลอด
ดูเหมือนมันจะเสียงดังเกินไปอะ
ไม่เห็นลิงอะไม่เห็นลิงอะ
หมายถึงเสียงเกมกับเสียงคนพูด
ลิงหายนะลิงหายนะ
Like a leaf on the
ได้ได้เพื่อน
ลิงน่าจะอยู่บับแดงพี่
อันตีสิบวิอันตีอันตีผมสิบวิ
ไอ้วะล่ะ
อันตีสิบวิเหรอ
กิล ultimate ยังไม่พร้อม
เล่นล่างแล้วพี่เล่นล่างใช่
เล่นล่างเหรอ ไปดิ ไปดิ ลงมา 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 ลงมา
ต่อไปขับเลยดีอ่ะ เฮ้ยบุหรี่มาลืมบอกนะ
ลงมาเลย ไม่ต้องกลัว
เล่นได้นะเล่นได้นะผมมีอันตินะ
สายที่
อันติก็มาเลยเพื่อน มาเลย ลงมาเลย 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 เรายังไม่อันตินะ อ้าว เดี๋ยว มึงบอกว่ามึงเล่นได้แต่มึงตายไปแล้วเนี่ยนะ
ว่ามาเนี่ยรอบเนี่ยราคาขึ้น
ไม่ได้วะเห็นลิงอะ
โอ้โห
ขาดมาเลยนะ
วูบเฉยเลย
ว่ารอบเนี่ยราคาน่าจะขึ้น
ก็กลับกลางก่อนนะพี่
อะไรวะเนี่ย
ประมาณนั้นห้าสิบหกสิบอะยังดีกว่าเอสแดงไอ้เหี้ย เอสแดงไอ้สัตว์เจ็ดสิบบาท
หมอ
สองซองเหี้ยร้อยสี่สิบ
โอ้โห
ไม่เห็นลิงเลย
สามซองเหี้ย
ลิงหายลิงหาย
ลิงเอามังกรลิงอยู่อยู่อยู่เลยอยู่ขวาอยู่ขวา
ลิงอยู่มังกรลิงน่าจะอยู่บน
เขาได้ดีเจอกัน
ลิงเหรออย่าไปกลัวอย่าไปกลัวลิงอ่ะ
ลิงน่าจะเอาบนเอ้ยเอาเอาซ้าย
โอ้โหโอ้โห
ลิงเจ็บลิงเจ็บลิงเจ็บ
ลิงเจ็บลิงเจ็บลิงเจ็บ อืมซาต้าตอดมาหนึ่งทีว้ายดึงไม่โดนแตกปลา
ไปกลางก่อนนะพี่ไปนึงนึง
มารับหน่อยมารับหน่อย
เดี๋ยวลงไปช่วยนะ
แกก ยัง
Extinguish the self.
ดึงบ่ถือ เฮ้ย
เปล่ากูซื้อซื้อถูกอะไรไม่
ลิงเจ็บอยู่นะ
กูบอกเลยทีมกูชนะชัวร์
ถั่วพวกนี้มันถูก นี่ซื้อแพงไม่ไหวเหี้ยวัน
Flicker พร้อมแล้ว
ทอง แล้วกูดูดีจัดเลย
มีล้างเพื่อนมีล้าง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 เล่นได้เล่นได้เล่นได้สวย สวยสวย
ลิงมาลิงมา
เฮ้ยเอาลิงได้เอาลิงต่อได้
โอจีนะ
สวย
สวยสวยสวย
สวยสวยสวยเพื่อน
เลือดของฉันเหลือน้อย
ดูไปจาก
ผมบอกว่าเอาลิงต่อได้นะครับแต่ผม skill ให้อย่างเดียวแล้วผมก็กลับ
ป้อมได้ป้อมได้ ป้อมได้แมน
<laughs> กลับมาอยู่ในป้อม
ถั่วบุหรี่มาบุหรี่มาให้ด้วยนะสองซอง
กูก็กลัวตายเป็นนะ
Your team has destroyed a tower.
กับกับกลางก่อนนะสลับเลนได้ไหมอ่ะ
ได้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 เคลียร์คีเว็บนี้ก่อน
อ้าวสลับเลนได้เหรอ มามามาเดี๋ยวขึ้นไปช่วยเพื่อน
โจมตี
เดี๋ยวขึ้นไปช่วยเซเนียลมาแล้ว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 
เคลียร์กลางก่อนนะพี่ เดี๋ยวเติมเดี๋ยวเติม
มาแล้วเซเนียลมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กูก็ขี้เกียจจะไปยุ่ง
โอ้โห
แวนแวนเคลียร์ให้ก่อนนะวะ
เคลียร์ให้ชุดหนึ่งก่อน
เฮ้ยโดนเฉย
นาคอสเคลียร์ล่างให้ชุดหนึ่ง
ฮาวิเมียนติเพื่อน มาด
ลิงลิงอยู่นี่พี่
ี
ลิงลิงลิงมาลิงมานะ
มาดี
ผมรีนะผมรี
กลัวทำไม กลัวทำไม กูขอโทษกูขอโทษกูขอโทษกูน่าจะแตก
เล็กดึง
เฮ้ยมันไปตาย
เล็กดึงโทษโทษโทษ
โอ้เมื่อกี้ลงไม่ทันว่ะ
Ultimate.
โอ้โห
โทษโทษพี่โทษ แกมันดึงกลับพอดี
ขึ้นมาหน่อยเฮ้ย
กดแข็งไม่ทันอ่ะ
ใครก็ได้ขึ้นมาดี
ในกลางได้
Like a leaf on the wind.
เรียบร้อยกูแตก
Destroyed a tower.
ไม่รู้อ่ะ
Shut down.
กูตายเลย
ไปการบนก่อนนะพี่
กูโดนลิงทุบหัว
ก็ดีอ่ะ
ตายเลย
An ally has
คือตามจริงผมนี่อยากฟังเรื่องที่พวกมัน
ทันไหม
บอกนะเลยนะว่าจะมีคนจับแจ้งจับ
พูดกันมากเลย นั่นไงแจ้งจับกันแล้ว
กูก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า
โอ้โหหน้าเสียกลางว่ะ
กูเคยได้ยินมาบอกว่า
เอาแล้ว
เออไม่เสียไม่เสียสวยสวยสวย
กูไม่ได้อยู่ตรงนั้นกูก็เลย
ไปก่อนพี่
เคยได้ยิน
สมาธิกูนี่หลุดแล้วตอนนี้ กูได้ยินว่าพวกมึงโดนแจ้งจับคือยังไงเนี่ย
เอาดิเอาแม่ง
มีคำว่าแจ้งจับด้วยนะประเด็นเหี้ยอู้ล้างกันละ
ลิงอยู่พอดีเลย
Ally has been defeated.
สมาธิกูนี่ไปตั้งแต่พวกมึงบอกว่าแจ้งจับแล้วโอ้
พลาดเลย ตาเทียตัว
ยอดไม่ได้ต่าง คือต่างมัน
การกลางไว้พอพี่
ต่างมันไม่ได้ให้เลย
อะไรวะเนี่ย
นาคอสแบกด้วยเพื่อนนาคอส
มึงบอกว่านาคอสแบกเหรอ
การกลางหน่อยแมนแมน การกลางเลย
บ้า
คนที่มึงบอกว่าควรที่จะแบกนะคือกู
ต้องล้วงซาต้าให้ได้
Horny wing.
เยอะแล้วไงนี่
โอ้โห
Enemy onslaught.
ตั้งแต่คืนแล้วเฮียปืนนะเฮียเมื่อคืน
โอ้เพื่อนกูดอง
Shut down.
สวยสวย
สองปืนเสร็จแล้วพอกูบีบลงมาสอบปุ๊บ
Beautiful.
มาดิชีมาดิ
เราบอก
อืมผมได้ Curse of Death แล้ว เล่นได้เพื่อนเล่นได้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 ยังไงก็ได้
Ally has been defeated.
เอเลนดอร์เอเลนดอร์อุ้ย
ได้หมดนะพี่
กูไปฟาดแทงเฉย
นี่คุณหอมให้ตอนไอ้ตายออกมาเอง
เอามันสวย เออนาคอดันไปฝากคนจริงตีป้อมมาดิ
ขอสปีดให้หน่อย
skill ultimate ยังไม่พร้อม
คือไปฟิกเอา
สวยจัด
เอเลนดอร์แต่ไปตีแทงอ่ะ
Destroyed a tower.
นาคอเอา
ตาบินแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วนาคอเอานาคอเอา
โคตรซื่อบื้อเลย
เนี่ยต้องใส่ต้องใส่
ได้แล้วล่ะ
โอ้
สวย
เออสวย
โอ้โห ทีมมืออาชีพชัด
ไม่ได้ดูแลรักษากันเลย
Extinguish the self.
ตอนเอามา มันเป็นแบบ แต่กูไม่รู้อ่ะตอน
แวนระวังลิงนะแวน
เป็นยังไง
เดี๋ยวโดมเรากดเกิดมา
เละอ่ะเออมันเละจังเลยอ่ะเออเนี่ยแต่ตอนตอนขายไปขัดมันเขาซื้อวีนอนมาแน่ครับ
ๆผมไม่รู้ว่าฝั่งเซเนียลเขาพูดเรื่องอะไรกันนะ
ลิงอยู่ล่างลิงล่าง พี่
Enemy has been defeated.
สวย
นั่งขับขับไปเอาวิ่งเลยแล้วก็ขายเสียดายเนี่ยตอนแรก
จากลิงเอาแดงก็ได้
มาช้าจ่ายขายแล้ว
เฮ้ยกูโดนดึง
ดูบอกไว้เหนือเอาอยู่ป่าตรง
ออกมามาเอ้ยมันนั่นเราน่าจะโดนปิดออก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 
พระเจ้าอยู่
คือเขาคุยเรื่องคดีอะไรกันผมก็ไม่รู้นะ
มันเอา dark เปล่าไม่รู้อ่ะ
ผมจับใจความไม่ได้อะ
Like a leaf on the wind.
แวนแวนแวนเยอะแวนเยอะ
An ally has been defeated.
โอ้โหกูแตกแน่ๆเรียบร้อย
You have been defeated.
คือทุกคนเข้าใจป่ะว่าตอนนี้สติผมเริ่มหลุดแล้วเพราะว่า ผมเหมือนจะแบบ ยังไงอะอยากฟังเรื่อง เรื่องที่ไอฝั่งเซเนียลเนี่ยเขาพูดกันอะ
กลางดันสูงอยู่ไปก่อนพี่ทีเนี้ยกลับมาให้กันได้มั้ย
ได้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 
กลางกลางกลางอะ
แล้วเขาก็เงียบ
เดี๋ยวผมแยกดันหน้าแต่ผมลงลงได้อยู่
ใจจริงนี่กูอยากเปิดไมค์ไปพูดคุยกับพวกมึงจัง
ไหล
ฉี่ฉี่ฉี่ระวังฉี่นะ
Dominating.
อ่าอ่ามามามาตั้งใจเล่นก่อน
เอาเอาเอา
อุตส่าห์ทำคลิปทั้งที
ได้หมดแล้วพี่ไอ้น้ำตายแล้วเมมตายแล้ว
มามามาเอาฉี่นี่ก็ได้มาแวนสวยแวน เดี๋ยวกูจัดการเองอืมเอาดิเอาดี เอาดีมาดิเอเลนดอร์
ลิลิถอยเลย
เลือดเหลือน้อยแล้วระวังด้วย
เลือดเหลือน้อยแล้วระวังด้วย เลือดเหลือน้อยแม่งเหลือตั้งเยอะ ระบบเกมเอ้ย
An enemy has been defeated.
Extinguish the self.
skill
เดี๋ยวต้องไป
ยังไม่
เอา dark ออกนะ มันน่าจะเอาออกง่ายแหละเรามี
ไอรีไปแก๊งเลยแล้วผมแยกดันเอง
คิกซี่ มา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 ป้อมกลางต้องได้เพื่อน ป้อมกลางได้ได้ได้แน่ได้แน่แน่ได้ตายแน่แน่ พวกมันมาสามพวกเราแยกกันเมื่อกี้
ลิงเกิดแล้วนะลิงเกิด
เราต้องมาใช้สิทธิ์ทุกปีอ่ะถ้าเขาถึงบอกอยู่ว่าอย่าเสียสิทธิ์
เสียสิทธิ์สิทธิ์อะไรวะ
ไอ้ที่แต่เป็นพวกนี้คนที่เป็น
ใจเย็นเพื่อน
Your
กด
นาคอนเอามังกรนะเอาเลยได้นะ
team has destroyed a tower.
มังกรก่อน
Like a leaf on the
คือบางช่วงบางตอนนี้ถ้าผมเงียบนี่คือแบบยังไงอะเออฟังพวกมันพูดคุยกันอะ ว่ามันคดีเหี้ยอะไรของพวกมันกันแน่เนี่ย
ไม่เห็นลิง
Your tower has been destroyed.
โจมตี
คงเป็นแก๊งก่ออาชญากรหรือว่าก่ออาชญากรรมกันเหรอ โอ้โหโอ้โหเรียบร้อยแน่ๆแตก
You have been defeated.
อืม
เขาเป็นผู้ช่วยอยู่เพราะตอนนั้นที่ว่า
อืมเสียเหนียวก็ตายเหมือนกันนะกู
โอ้โหเหี้ยลงไม่ทัน วาร์ปหนีอ่ะเว้ย
An ally has been defeated.
เข้ากลางเลยเพื่อน
An enemy has been defeated.
ฉี่แม่ง
โอ้โห
น่าให้ผมลงว่ะทีแรก
น่าจะให้ผมโลม
ไม่น่าเอามาออฟเลยไม่ไม่สู้สู้ฉี่ไม่น่า
Your tower has been destroyed.
โอ้โห มึงพูดแบบนี้กูขึ้นเลย
กำลังรอเกิด
กูนี่ขึ้นเลยมา
ทันได้ไหมเพื่อน
มึงจะได้เห็น
โห
คนชื่อก๊อตเปิดโปร แล้วมา
Your tower has been destroyed.
มาเลย
โจมตี
มาถอยแล้วนี่
มาเลย
ต้องเดินหน้า
ได้สี่ตัวห้าตัวนี่แหละมา มา มา
Enemy ultimate.
กูตายอีกแล้ว
An enemy has been defeated.
<laughs> อย่างหา มามา
เอาไหม
สวยสวยสวย
An ally has been defeated.
เอ้ยระวังลิงระวังลิงโอ้โหเหี้ย
ลิง
An enemy has been defeated.
พี่ถอยมาหาผมพี่ถอยมาหาผม
ถอยได้ถอยได้
Shut down.
ผมจะตั้งใจเล่นแหละ
พี่เดินหาลิงให้ผมหน่อยพี่
An ally has been defeated.
โอ้ย
โอ้โห
เอาเมย์มันอยู่เหรอ
Shut down.
อืม
อันนี้ว่าเมย์มันตาย
สมควร
ถอยเลยพี่ไม่ได้แล้ว
What are my targets?
มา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  เอาต่อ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  เฮ้ย
ไม่มีตัวยืนให้อ่ะ
ไม่มีตัวยืนให้เซเนียลไงยืนให้อ่ะเออ
ต้องที่นี่แล้วแหละต้องให้นาคอสแยกกันนะพี่
รอดูกูเล่นเลย ไม่เกินนี้ ยัง ไง
Extinguish the self.
ยังไงกูแบกพวกมึงอ่ะ
แวนพยายามอย่าแยกได้ป่ะแวน
คอยดูเลยเกมนี้นะ
ฝั่งนู้นแม่งลิงด้วยเอาแม่งกินนิ่ม
มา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  มาเลยเคลียร์กลางนี่มา
My path is clear.
มี skill ทุกอย่างล้างก็มี
An enemy has been defeated.
อันแน่ดึงว่าวละมึงอะมาดิ
ถอยเลยถอยเลยถอยเลย
มาดิมาดิมาดิต่อสามเนี่ย
เอ้ยสวยสวยแบบนี้สวย
มาดิ มาดิล้างให้แล้ว
ซีวิ่งมานี่ซีวิ่งมานี่ระวังฉี่ข้างหลังนะ
เอาดิเอาดิเอาดิหมด
เออสวยไปตามไปผม
เดี๋ยวทีพี่ไปรับทีหน่อยพี่
triple kill
An ally has been defeated.
ชิว ชิว ขึ้นไหม
Triple kill.
นั่นไงผมบอกแล้วผมนี่แหละแบก
อีกแปดวิผมมีอันติอีกแปดวิ
แปดวิเมียนตีเหรอมาดิ มาดิ มาดิฉี มาดิ
Your team has destroyed a tower.
มาดิ มาดิ โอ้โจ
เสียทีซีเกิด
ป้อมบนนี่ก็ฟรีอะครับ
พอพอไม่ได้ป้อมนี้พอ ถอยเลยพี่ถอยแค่นี้ไม่อยู่อะ
น่าจะได้ป้อม
เดี๋ยวเอาเลสก่อนเออ
เฮ้ยแบลดาร์กแบลดาร์กไปดูดาร์กไปดูดาร์ก
หักหักลิงก์นะ
ไปดู dark เหรอลงไปก่อนลงไปก่อน ลงไปก่อน เดี๋ยวเดินตามไป
เอ้ยได้บูได้บูมาก็มาดิลิงลิงก็มาดิ
อือหืออือหือ
ลิงก็มา
พอนะพี่ปิดห้านะปิดห้านะ
พอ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  เอ้ยเอาดาร์กเลยเอาดาร์กเลยเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมโซน่าเดี๋ยวผมโซน่าไปเอาดาร์กแวนแวนไปดิ
เอาดักได้มึงเอาดัก
Tread softly.
แวน เขาบอกมึงมาเอา dark
เฮ้ยแวนคืออะไรอะ แวนเพื่อนรัก
<laughs> เสียเนียวบอกแวนเพื่อนรักแล้ว
เอ้ยแวนแวนแวน
ถอยเลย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 
เอ้ยแวนแวนแวนกูหลุดแวนกูหลุดชิบหายแล้ว
An ally has been defeated.
น่าจะ
ชิบ
ถอย
ถอยนะไม่
หาย
ถอยถอยถอยเลยถอยเลยถอยเลย
บวกนะ
ชิบหาย
นาคอสระวังนาคอส
โอ้โห คือเกมกำลังดีนะประเด็นนะ
ถอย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  ไปก่อน
มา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 
ใช่ไหมพี่
เนี่ยดูดูผมแบกดูผมแบกเชื่อผม
พอพอพอโหลิงมา
ผมแบก
Been defeated.
อืม โอ้ย
อือหือ
ลิงอยู่นี่เหรอ
Your tower has been destroyed.
คิกซี่ผมก็ตายแล้ว หายแล้ว
Your tower has
ผมต้องหาจังหวะเล่นดีๆอ่ะ
จบเลยน่าจะแพ้เลยวะ
ยังมึงยังเพิ่งพูดดี
ได้อยู่เห็นได้อยู่ ดูแล้วดูแล้วละ ไอ้ลิล้วงได้นะพี่
เล่นได้เนี่ย
เอาไปไป
ต่อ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 ตายตายหมดตายหมดตายหมด
ได้หมดนะได้หมดนะ ได้หมดแล้วนะ
ตายหมดเออ
สวยพี่จบแล้วนะแต่โด
เหลือเอเลนดอร์เหลือเอเลนดอร์ เอเลนดอร์มีเกิดเอเลนดอร์มีเกิดเอเลนดอร์มีเกิด
ไอ้ ลิ ไอ้ลิสู้ได้นะ
เลนดอร์เลนดอร์เสียเกิด
โอ้โห นี่สู้ได้นะเนี่ย
ไอ้ลิสู้ชีได้อะ
แต่แต่ผมต้องรอ
แวนจะเดินแยก
อันติมาว่ะ
เออแวนอย่าเดินงั้นดิเฮียเมื่อกี้ก็โชว์เน็ตรั่วไปทีอย่างเงี้ย
<laughs> แต่ละคนบอกแวนแล้วตอนเนี้ย
อยู่นั่นนะนะสี
เมื่อกี้ก็โชว์เน็ตล่วง
ไม่มี เงินตายไม่มี damage เลยนะ ต้องเอาลิงก่อนอ่ะ
ไม่ถอยนะ
มามามาได้ได้ได้เล่นได้เออ
สวยพี่สวย
ฉีตายฉีตาย สวยอยู่สวยอยู่
พี่ต้องหาลิงให้ผม
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
เล่นได้เล่นได้พี่
ยังไม่พร้อม
My path is clear.
เวฟนี้มาขึ้นบ้านเลยเวฟนี้มาขึ้นบ้านเลย
ที่มันเกิดแล้วอ่ะ อุ้ยสัตว์เกือบ
เออมันเกิดก็ไม่ใช่ปัญหาเพื่อนมันไม่มีตัวเล่นแล้วตอนนี้นี่
ทันอยู่นี่เล่นได้นะ
ที่แวนมันเล็งลิงไง ลิงแม่งเล็งแวนเดียว ไม่น่าได้ว่ะ
ถอยเลยพี่
โอ้โหไม่น่าได้วะ
เขาแดงมันเกิดอ่ะ
งั้นต้องดันขึ้นสามเลน
ผมแยกดันเองนะผมแยกดันเอง
พร้อมกัน ไอเซเนียลแยกดันแล้วเรา มาดักกลุ่มอะสัก สักตัว เอามามาตามแผนนั้นแหละ ผมเชื่อผมเชื่อใจเซเนียลนะตอนนี้
ถอยก่อนนะพี่ มันไม่โผล่เลยอ่ะหาไม่เจอเลย อยู่ป้อมหมดอ่ะ
มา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 ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
เอ้ยมาดัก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 ฟ้ามาดักฟ้า
เออดัก โอ้โหกลุ่มนี้
ดักลิงนะ
นี่ลิงมาแล้วนี่
เฮ้ยลิงลิงลิงมาลิงมา
ยังไม่เห็นได้ไงวะ
มันเห็นแต่มันก็ตายเออ จบแล้วจบแล้ว
ตายไหม มีคนตายไหม
บอกเลย
กลางเลยนี่ลิงจะลิงตายแล้ว
ลิงตายเราเล่นง่ายสบายสบาย
บนก็ได้พี่
เอาดิ มาดิ
มามาเข้า
มาดิ
บนก็ได้นี่
แล้วเข้าแล้ว
อันติเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีล้างเปล่ามีล้างเปล่า
โอ้มีมีมีอันติอันติอันติได้ได้สวยหมดหมดหมดโอ้โหฉีตาย
จบได้จบได้พี่จบได้นี่คลิปกระถางมาแล้ว
อือหือฉีปิ๊ก เฮ้ยจบเลยจบเลยจบเลยเดี๋ยวกูเล่นต่อก่อน
โอ้ย
โอ้โห เป็นไง ดูนะครับว่าใครจะได้ เอ็ม วี พี นะครับผม ดูดู ผมมั่นใจได้เลยว่าผมแบกอะ ถึงผมจะตายห้าตัวก็ช่างครับ นี่ไงเห็นไหมครับคะแนนอันดับหนึ่ง เห็นหรือเปล่า โอ้เหรียญทองไฟเตอร์ด้วยนะ
Fear that which kills in the dark.
โอ้โหสร้างความเสียหาย ยี่สิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม ไม่รู้ว่าผมจะโหดไปถึงไหนนะครับผมก็ทุก อย่างที่อยู่ในคลิปนี้นะครับก็คือการแสดงนะครับยกเว้นเอ่อ
แล้วก็ซ่าเลยนะครับ
เสียง เสียงในเกมที่แบบว่าพวกเขาคุยกันผมไม่รู้ว่ามันเรื่องอะไรกันนะครับ
เอาแล้วพี่
ทุกคนก็ช่วยกันตัดสินใจฟังแล้วก็จับใจความเอาเองนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะจับความ
นั่งคนเดียวเด็กนั่งอย่างนี้กัน
จะจับใจความยังไงล่ะครับผมเพราะผมก็ไม่รู้เรื่องเมื่อกี้นี้ก็สติหลุดไปแล้วรอบหนึ่งที่แบบว่ามีการโดนจับอะไรกันบ้าง
กีฬานะ เออ เดี๋ยวไปไปได้มั้ง
ผมไม่รู้ว่าพวกมันคุยกันเรื่องอะไรอ่ะ ทั้งคำพูดทั้งวาจานะครับผมทั้งการกระทำแล้วก็หยิบ Airi มาเล่นเนี่ยก็เป็นการแสดงนะครับผม รับชมไว้เพื่อความเฮฮานะครับผมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น สำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมไม่ว่าจะมีคลิปอะไรก็ช่วยกันกด Subscribe ไว้รอได้เลยนะครับผมผมมีคอนเทนต์ใหม่ๆมาแน่นอนครับผม บ๊ายบาย จุ๊บๆ